ที่ชอบกันนักหน้าเรื่องเปือนขึ้นขึ้นแม่
ขวดลัง
ก็เมื่อไหร่ไร ไอ้พ่อรู้ว่าลูกเคยตามพวกกันจักคนแล้วไม่ยอมนอนกันแล้วกลางคืน ได้ไม้ไผ่คนอันแล้วเดินหลากตามยาวเดิน
ใช่
ก็อีก้อยว่าในหลุงเร็วๆก็ได้แลกเรื่องเปือนก็ ร้านก็ได้จักราย
คนประนี้ก็ไม่ได้มั่วเรื่องเผือนอยู่เมื่องั้นจะปูในเจียงง่ายก็โยกันด้วยความรักเจ้ามากี้ คนที่นี่ก็รักกันคนกวดลังก็ไม่เคยแลกเรื่องเผือน
อย่ามาแต่จะกูแม่เกิดกว่าลัง แม่เกิดกว่าลังตายก็ตายกว่าลัง
พ่อแม่กาบปลื้อได้ตาย
แลกเรื่องเผือนก็ตีใส่ลัง ป้าไปตั้งไว้บนกวน อันนั้นจะได้เจอกวนลังเพราะแม่กูนั่นแหละ
ใช่ได้ตีใส่ลัง
แลกเรื่องเผือนนี่ แม่ผมชอบนักหน้าแลกเรื่องเผือน คิดแล่ตายวันก่อนเก้าวันจบที่มาวันกุนเต็มโบแลกเรื่องเผือนเป็นไปกัน
นั่นครับ
นายดูนี่เจอว่า
สิบห้าวัน
จะได้จบ ทีนี้จะไม่ก่อนห้ามไปวัด
ห้ามไปวัด
เจอไม่รอดกูห้ามจบแม่เดินห้ามกันเจ็ดแปดคนเดินเดินไม่ตีแรกเลยกูไม่ติดทำไมเลยให้กับแม่กลางทุดตายกว่าแลกเรื่องเผือนไหว้ตาไหว้แม่ว่า กูไม่รู้นึกไอ้ไรขึ้น เดินเดินกูว่าเออเจ้งก็ลือว่าลูกเจ้าก็เต้วก่อองตามพวกขึ้นรายหนึ่งเหลาจังหวะ แม่ก็ตกคอขึ้นจากลุงลูกเคยหาเน้นวะ มันตายแก่เดือนไหนโตก็เรื่องเปือนปืนแม่กู ปืนลบอยู่ได้ตั้งแปดปีแล้วต่อตาย
อยู่ปะนั้น ลูกตามพัวมาโบเปือน
อ๋อไม่เกี่ยวตึงตามพวกก็ได้พวกรวยกับเออ ตึงลูกตามพวกก็ได้ไหนรอยดู
แม่เอ้ยลูกได้ไหนรอยกูเว้นก็ลือกันว่าลูกมึงได้ไหนจิบไม่ใช่
ไหนจิบจิบคนแล้วไม่รอยนึกเออ มันตั้งแต่จ้าตึงมัวตัวตัวลูกกูเป็นแล้วนะ อย่ามาเออนะโบวิ่งรับเครื่องรับจ้างงานไงนี่ลูกเอ้ยกูเป็นแล้ว มันได้เก้ปรีบอยแล้วในร้านคาเฟ่นั้น ใจลงลายกูจะเดินปอตั้งลาดเด็กเหี้ย
ภูมิใจจังไอ้ได้ลูกเก้ยมากมาก
อ๋อไม่เกี่ยวกู กูก็คนรอยก็กูได้เป็นแสนของลูกเก้ยกูเป็นพัน ไม่ดีว่า หาเหลือดไปนี่
เออ
ทีนี้ลูกกูกูปฏิญาณไว้หมด ลูกกูตาพวกต้องเอาพวกเพื่อน ลูกกูตาเคยแต่งงานไม่ตามพวกและเคยไม่เอาพวกเพื่อนกูตัดออกจากกองมรดก กูไม่ให้ใจนามสกุลกู
ใช่เอาพวกเพื่อนมันดี
ความดีแล้วพวกเพื่อนเมื่อเรายืมรถก็มาเก้นะ เก้เก้ไอ้ปอดโจกอักอะไรตรงแล้วไปเมียล่วงมัน อีเก้เลยกระท่อมอะไรบ่นู้ ไม่เกี่ยวเกยอ่ะเลือดไป
มึงอย่าลืม ว่าเพื่อนมันบาป พระพุทธเจ้าตรัสได้ตรัสศีลข้อสามห้ามผิดลูกเมียผู้อื่นเอาพวกเพื่อนบาปเกิดจากนายเกิดเป็นไงเลย
ทำเย้ยชาติหน้าไม่เกี่ยวชาตินี้ให้รอดก่อน ชาติหน้าไม่เกิดแล้วกู เป็นเมียน้อยเปือนนี่คือลาภอันประเสริฐ การเป็นเมียน้อยมีความสุขกันมากมายว่าเมียหลวง มีหลวงมีแต่เกียรติมีแต่ศักดิ์ศรี แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเมียน้อยมีความสุขว่า มึงแลตั้งเกณฑ์ไหนเมียหลวงกับเมียน้อยมายืนแข่กันแหละตึงเมียหลวงอายุอ่อนว่าแต่แลหน้าเมียหลวงแก่ว่าเมียน้อยกลั้น จอยเครียดได้ก้องแต่ป่าวงกลัวเผื่อนี่จริงพวก ให้เราเมียน้อยเพื่อนเราไปกินได้มาแกเอาเขาโตไปแล้วกูก็รักเขามัน ยังไม่ดีวะ แต่คุณใจเวลาไปบ้านเมียน้อยมึงเห็นไหมไปเวลาร่างกายเต็มแรง ใบแดงเต็มเผา เวลาลบมาเมียหลวงลบมาตอนที่ร่างกายหมดแรงใบแดงแห้งเปล่าข้าวแดกไม่ได้ข้าวเดินไม่รอดเส้นเลือดโคตรในสมองแตกตาย มึงแหละโบ้พวกเผื่อนโอ้ไอ้กูจัก
โบราณเขาได้กล่าวไว้แล้วว่าชีวิตคนเปรียบเสมือนต้นไม้ เมื่อมีดอกออกผลแล้วจะต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลา เราเองแก่ชราทุกวันการบริหารประเทศก็ ทำมาด้วยความยากลำบาก บัดนี้อยู่เป็นที่รักอยู่เป็นมิ่งขวัญของประชาประชาชนชาวมหานครกำแพงแก้ว บัดนี้ธิดาสาวทั้งสองก็ยังไม่มีคู่ครองที่ ตามความหวังปรารถนาเราเองคือราชาลือชัยลูกสาวราทั้งสองคนคือละอองดาวและสกาวเดือนอย่างไรเพื่อนคู่นอนเมื่อลูกสาวไม่ได้แต่งงานสร้างความเดือดร้อนให้ผู้เป็นพ่อนอนตายตามไม่หลับ ลูกนี่เป็นสิ่งสำคัญลูกคือดวงใจของพ่อแม่ลูกเจ็บพ่อแม่เจ็บลูกทุกข์พ่อแม่ทุกข์เมื่อลูกมีความสุขพ่อแม่พลอยปลาบปลื้มและยินดี ซึ่งนายพูนนี่ลูกได้เรียนจบได้ทำงานแล้ว
แกลูกเจ้าไอ้จบราชภัฏแต่ตรงกล้ากับ
ลูกสาว
พระเจ้าค่ะ
อ๋อเรียนควายบริหารธุรกิจหรือว่าสาขาคอมพิวเตอร์
ให้ลูกเรียนบัญชีกับจบแล้วห้าอันตะไม
เรียนบัญชีตอนนี้ทำไรอ่ะ
ใกล้เบอร์กับ มันตั้มตั้มแต่มันเรียนมันนั่นแหละ
ลูกสาว
พระเจ้าค่ะให้ตัวเปลี่ยนเป็นแนวฮอตสเตท
โอ้แอร์โฮสเตสอยู่สายการบินไหนอ่ะ
ไอ้เจ้านี่รถไฟหัดใหญ่กับ ใกล้โอเลี้ยงแล้วแลไอ้ปรีด ยังคือไงก็ตีดรถกล้วยกูลิทูจะปลบแล้วมาบู กูด้านก็จะ โจลูกกูได้ลูกกูทำงานใช้การบินก้องแต่เด้อ
ทำไมไรเลย
ใกล้ตักแตนเติด <laughs> บินตันก็บินบินไม่ตันมันต่อเตี้ยลูกกูมัน มันลูกเจ้า เออ ไอ้ตึงลูกชาย ลูกชายทำมันไขว่คว้า
อ๋ออยู่แผนกไหนอ่ะ
จอดปลากับ แหลมแหลมแรงไอ้ลอกเล็ก กับเจ้าเมืองเจ้าแรงห่านไขว่คว้าเอือนจอดปลา เออผมจะแบกหม้อแบกอยู่ทุกวันล่ะ ตามันไขว่คว้าก็ได้จอบก็ต้องจอบลูกมึงอันได้จอบไหมล่ะ ที่หลังที่ก็ได้ถึงจอบ มันไม่แน่แล้วแต่ปริมาณปลา คนเราไม่ต้องคิดได้มากความภูมิใจมีได้ทั้งปี ลูกกูถึงไม่ร่ำไม่รวยก็ไม่เคยเบียดเบียนพ่อแม่ เออภูมิใจเท่านี้เราเป็นเด็กเยาวชน ทำรายได้ให้กับครอบครัวไม่ได้แต่เราอย่าเบียดเบียนพ่อแม่เท่านี้ผู้ปกครองก็ภูมิใจแล้ว ลูกเราไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ใช้ลูกเพื่อนก็ได้ผัวแล้วได้เมียแล้วอย่างก็เบี้ยพ่อแม่ใช้ลูกกูไม่เคยขอตั้งไว้เท่าได้ยิ้มของชาติ ความป้าไม่เคยขอ ลูกกันเยอะ
แต่ซึ่งลูกชายไม่ได้มาด้วยนายบองล่า
ไม่ได้มากกับพอดีโยเรือน
โอ้จ้านไปเยี่ยมที่เรือนวันก่อนนิดไม่พบ
ไม่ใช่โยเรือนเอง
มันเรือนค่อย
เรือนจำกับ
ไปไล่วันแล้ว
ไปโยไล่ปีแล้ว ไม่คิดกลับบ้านพุทธ ไปกันไล่คนเด็กงัดใหญ่น้อยไล่กันรถกันแล้ว ตกเมาน้ำตมไป ไปติดปลอมลูกกู ไอ้บุญนูอยู่ได้คนเดือนสองเดือนเขาหยิกออกชาติลูกกูเจ้าหน้าที่รักเขาอนุญาตให้อยู่ตลอดชีวิต ภูมิใจจังแล้วโยจนร่างรัก ไม่ดีว่าบ้านไม่ปักเจ้าก้าวไม่ต้องซื้อจ้ำบือเหมือนเปือน อย่ามาบู มึงอะไรโบลูกติดร่างมาโมเปือน ถ้าลูกได้ดีพอได้โบ บางคนลูกก็ไปอยู่กรุงเทพโบได้ลูกก็อยู่บางแก่อยู่บางรักอยู่บางเก้น ก็กูก็อยู่บางกว้าง แม่ปักหมาบูกูกวนหัวจ้ะ ลูกติดร่างนี่มึงยืนย่อ เออเดี๋ยวมาจำติดกันไอ้ไอ้กูบอกให้รู้จะไม่เปรตพ่อไม่ใจติด เออมึงอย่าลืมถ้าไม่จัวก็ไม่กังร่าง แล้วไงช่วยเราคุยกวนหัว คนติดร่างไม่ใจติดว่าปลอจัวจะเบิกไปติดปลอไม่ได้กันลุย โบไม้ตั้งไปติดอยู่กลักกลักไม่ใจจัวได้กันยังโบจัวจะเดินอยู่กันลุยไม่ติดกันยัง ปักตูร่างอันเหลือยกับเหลือยเล็กก็ไม่ออกออกกิมมาตัดก็ตัดไม่ออกแต่ใบพันเหลือยพลูดเดียวออก รู้จักกันอันโบเตียวไอ้เพิ่งรุดร่างมาเป็นแล้วนั้น <laughs> เนี่ยไงเปรต มึงอันใดติดต่อหลานกูว่าไม่กี่วันแล้ว บาดหลวกไป
เออแนวคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันก็พอได้รับฟัง
นั่นแหละจนกิดแหละแล้วติดร่างนี่มันดีเพื่อเพราะไม่ดีเพื่อไม่ดีก็เข้าไปโยกับเจอ กูตามเลย การติดร่างนี่มันมาดีไม่กูตื้อว่าตาลูกเป็นนายพอได้ย่อโมเป็นนายก็อย่าเอิดกันไม่เคยเบลอมันจะจับเคยไหม เออ คนเราต้องทำความดีสร้างคุณงามความดีอยู่ในศาสนา ข้าวัดข้าว่าหรือไม่กบวช ชีวิตประชาชนในเมืองเรานี่ถ้าว่าดีกันเป็นเลยนายสร้างไว้จับเคยกันไหมจุน เออกูตามแลกันเด็กไม่เต็งกันมั่งหม้อรักษาเคย เออไม่ตายกันจ้ากับปลากันได้อด ไม่ปักอืดวัดปลากริมก็อด นี่เออ กันดีกันจ้าตื้อแต่สิ้นกันแม็ดบวชกันแม็ดแล้วกันยืนบาตรกันจนกันตุกเจ้าแล้วก็เคยใช้บาตรแล้วบวชกันแม็ดแล้ว โอ้ยตามึงแหละตี้ คนดีที่ปลาตีเตลียวเนี่ยก็ไอ้ปูนนั่นคุยเจียงหัวอยู่ เก่งหนักหน้าเลยไปน้อยป่าปลาตลอดห่อนี่อาวุธกู ป่าปลากูแค้นได้กูเห็นมึงไปน้อยกูเห็นแคว้นปลาเป็นพวงพวงแคว้นไปตำเร่อปลาไว้กลุ่มกล้องกูแหละไอ้กลุ่มกล้องกูเห็นผมมึงจะได้ตายกูปลัดน้ำปลาในต้วงอะไรจุ่ม แคว้นไปพวงได้ไว้ตืบ ปลัดพร้อมแล้วเมาเจ้าคนปอกูปอกูไม่แคว้นเรื่อยลอย พอไอ้ปูนเอาแคว้นปลากูปลัดน้ำใต้ก็ไปก้องกับก้อนไม้ใต้ห้องปน แหลมแรงปลิด แล้วป้าปลาไปมึงป้าไปดีไอ้เลยแคว้นปลาพอได้กันปี้แคว้นปลาพอได้ช่วยเลือกลุ่มกล้อง ไอ้นี่มึงป้าปลาไปมันดีเพื่อไม่รู้กูว่าปอปอปลาอ่อนพอได้เจียงกินกู มึงป้าปลาไปทำไมเนอะ ไว้แควกเนื้อเปล่าได้ กูตามเล่น เล่งปลิดปลิดคนก็นับตื้อปลากันไปไอ้โบ มีปลาดีมึงมีปลามึงไปเที่ยวควันคนตาย เวลามึงควันก็ตายมึงก็ต้องขึ้นศาลกูก็ยอมขึ้นศาลดีว่าขึ้นเบน หาเลือดไปดิ คนเราขึ้นศาลมีหลายล้านไม่ใจติด แต่ว่าขึ้นเบนตามใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันลุ่นวานและติดตึงรังก้อยรู้แหละ ไอ้ห่าเลือดไปดิ
ตอนนี้นายบองล่านี่ไปน้อยป่าปลาตลอด
ป้าปลาตลอดครับก้อยแรกไม่รู้ความกูควันหัว ลิโทกูรานหัวโปก กูจวกม่อม แต่มาในอาจใหญ่ไม่ใจโตตื้อปลาแบบนี้
จอย
ตานโดนเลย ตานก็ไม่จับโบตื้อปลาก็จับโบตื้อปืนโดไงปลาก็ไม่จับมันแต่เดดำมันได้ไม้ปะยุง แม่มแหลนตึงตรงลุงแล้วก็ยังตามไปครูกูบอยโรจ้ะ ได้ตายเอิงแล้ว อย่าแล่งแล่งกับคนบ้า กว่างมึงแล่งกว่างกับวานดีว่า ปูดจ้าบ้าบ้าตั้งปีละลมนี่กำปัดเลย อืม ทีนี้คนเราม่อมพอคิดแน่กับจ้างความดีเราตื้อปลาดีว่าตื้อปลา นายพูนนี่ตื้อปลาไปในแคว้นปลาตลอดแคว้นปลาปลอดภัย ผมปลาปลาตลอด ผมควันคอปลาจะเล่นตั้งอยู่ไล่คนแล้ว ไอ้โบแกร่งงั้นกูแหละแข็งหนักหน้านะ ทีนี้ลูกของนายพูนนี่ถือว่าสำเร็จ สำเร็จกับเล็กทำให้ดื้อกันเต่ากับว่าสำเร็จเต่าอันนี้ มาถึงลูกผมลูกเจ้าไม่เคยตามพัว ลูกเจ้าผมไม่มัวมันลูกคนอื่นลูกเพื่อนก็ตามพัวไม่ลูกเราไม่เคยตามแต่งงานตั้งปีไม่เหมือนลูกไก่บางคนได้ตามพัวปี มึงมึงแรงไงจัดแต่ว่าลูกกู อย่างกูรีดูทำน้ำจิ้มจะเจอเดือน มึงงั้นมาแรงไอ้ตึงกูจะไอ้ปอกูเจียงตึงดิ ว่าลูกไอ้บองล่ามันตามพวกมึงแรงเลย แล้วว่าลูกมึงตามพวกจริงอ่ะไอ้ลูกกูตามพวกแหลมนักหัวเคย ลูกกูตามพวกก็สั้นเคยไปอุ้งวันหนึ่งกิโลแล้วกูตามเลย กู
จ้ะ น้าเป็นไก่จ้ะ น้ามาขายของค่ะ อ๋อแม่ค้าครับค่ะไก่ไรอะ ไก่ตัวต้ม มันแน่ว่าหยุมที่ที่ <laughs> ให้เบียร์ก็เลยไปข้อหยุมก็เพื่อเรา ไม่มีแล้วค่ะ แล้วถึงทีนี้ ถั่วต้มไว้นานแล้วมันเสียหายมาก ไม่มีที่จะไปเลย แล้วผัวเธอน่ะ ผัวฉันไม่มีหรอกเลิกกันนานแล้ว ฉันเจอไรอ่ะ ชื่อเกตจ้ะน้องเกตผัวน่ะเจอไรอ่ะ ชื่อเมธ อยากแคบเด้อเด้อนะ มุ่มแม่นี่นะ เกตอยากกินปลางกูปลิ้นใจจัดก่อน เกตเด้อ ทำไมดิคะเดี๋ยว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 เออขอโทษกับทำไม เออนี่ม่อมแม่เกตว่าดี ใช่นายเท่งรู้เลยไม่ต้องพูดมากนะพูดมากตายครับ <coughs> เปิ้ลนกินข้าววะ ไม่กิน กินน้ำไปไม่กิน คุณละตึงกินตายถุ่มข้าวถุ่มน้ำแล้วคุณ เกต จ้า คือเหยียดแม่หนังหนูว่า แลกกันโยดใจคนว่ากัน หน่วยมานี่แต่เนี่ยมัวจ้ะ พี่ชื่ออะไรเหรอเจอหนุ่ยอยากโคหนุ่ยก็ได้ครับ โคหนุ่ยกับบ้านอยู่ไหนเหรอที่ชนครับ อาชีพอะไรเต่าแก่ครับ เจ้าของบอกคุง โคนุยกับ โอ้ นครว่าใจเขียนใหญ่ปากนั่งระโดด บอกคุงปีบอกคุงโคโยเป็น แล้วผู้หญิงคนนี้ใครนะผู้หญิงคนนี้ตามตื้อโคแต่โคไม่เอา เพราะยังอ่อนเกิน แล้วผู้ชายคนโน้นไอ้น้อยเต่ง คนแบกคุงกับ ปากกัวต่ำจ้านำปลาเลยเพชร ปลาจ้าคนแบกคุง คนนุ้ยครับ คนนุ้ยไม่มีเมียเหรอแล้วเมียน้อยโกละ ไม่เมียจี้ เหรอครับ คนนุ้ยครับ ไม่มีลูกเมีย ครับ นึกกันทองเอาไปไหนหมดล่ะเงินทองก็อยู่บนนั้นเนี่ย ควักธนาคารไว้ ควักควักกันต่อก็จ้อก็บอกกันพอแล้วโยกแล้วก็ ป้าไปควักที่อื่นแล้ว คิดเลขหักนวกนี่แล้วเลือด เดือนหนึ่งแล้วเจ็ดแสน ช่องเดือนหลันที่ช่องเดือนหลันที่ เมียไม่มีไม้เมีย โอ้ แล้วนายเอ็นดูนี่คนอย่างเบียร์แล้วไม้เมียนี่นับกันเหนื่อย ก็นับแต่ทวน เกตกี่ปีแล้วน้อง สี่สิบเจ็ดปีจ้ะไอ้ยะ เนน อันนู้นน้องกูนอนว่าไปดึกอะ ไม่นอน กินข้าวไปนัวกู อุ้งมาแล้วนู้น เรากินกับไอ้ได้นั่นหวานนั่น กับข้าวลุยแกงหมูไม่กินกู ไม่ทานข้าวเลยไม่ปีไม่กิน กันกำแล้วเราแล้วไม่กินแล้ว เดี๋ยวทำหวานเลย แล้วจึงน้องเกดอายุจะได้ก็สี่สิบเจ็ดจ้ะ แล้วคนนุ้ยล่ะ กี่ปีก็เจ๋งกู รอดชีวิต ให้ได้ได้ อึ้งจ้าเลย ไม่รู้คืออึ้งจ้าปรุ เกตเนี่ยไปกว้างนะกายมาเอาไปตองเอง ปัง ชื่อคนนุ้ยกับ เกตค่ะ แต่จึงวังนี้โยคนเดียวค่ะ ถ้าว่าคนนุ้ยมีความปรารถนาอย่างเด่นกล้า คือพูดแต่พูดนี่ไม่ใช่พูดกับว่าเมาได้ไม่ใช่เมาได้ คือว่าใจมันเรียกร้อง ว่าใจมันบังคับ แต่คนนุ้ยก็มาเห็นเกตคนนุ้ยก็มีความหวัง นะ หวังอยากที่จะได้เกตไปช่วยหนังเกียงกลางเกียงบาเกียงไล่นับเบียร์กับปี เหรอครับ คนนุ้ยจริงถึงแม้จะเป็นความหวังเดือดเลือดลอย แต่คนนุ้ยก็มีเนื้อความ ความหมายความมั่นใจ ที่จะอยู่ในความในในความหวังงาน นะเกต ค่ะครับ นะเกตนะค่ะครับ จึงไปไหม ชีวิตคนนุ้ยเตี๋ยวไม่ได้ก้าวลักอยู่นั่นเนี่ย ถ้าสมมติน้องเกตได้ก็ปีชีวิตปีได้ก้าวลักสักที ถูกนะ ก้าวลัก ถือดอกบัวไปดอกหนึ่งกัน ได้ก้าวลักเหม็นนะ แล้วคนนุ้ยไม่รังเกียจเกตเหรอไม่รังเกียจ เงินทองที่เกตไปอยู่กินกับพี่นุ้ยก็ไม่ต่างอะไรกับคำพูดที่เขาว่าชุบมือเปิบไม่ปลื้อ ไม่มีปัญหา เบี้ยตังปีจะไม่ยุ่งกันเลยกับก้องเกตแบ่งออกเป็นร่องส่วน ส่วนหนึ่งให้เกตส่วนหนึ่งปีเอาไว้ ชีวิตปีในเมื่อได้กับเกตต้องแบ่งออกเป็นร่องส่วนถูก ส่วนหนึ่งเทียมโลกเดือกขึ้นเบิน ส่วนหนึ่งเทียมโลกเดือกลงหลาก นักเกตนะ แล้วคนนุ้ยไม่นอนเหรอคืนนี้ถ้าหากว่าเกตไม่นอนหนีโกก็คงไม่นอน แล้วจะทำยังไงคงจะหนังระเบิดถึงเกต อะไรประมาณนั้นว้า กูขวางกับขั้นน้ำนี่ได้ตาย นะ เกต อย่าโกรธโกนะ แล้วทำไมจับมือด้วย ปล่อยสิไม่ปล่อยนี่ ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยฉันหยิกนะหยิกลงแร่นะครบว่าบาตายเลยไอ้ดูด้วย เฮ้ย มันเกี่ยวกับเปื่อยแล้วนี่ มันเหือก ยังคงใจยังควันแล้วนี่มันเหือก ตายเลย ปล่อยฉันนะไม่ปล่อย ต่อจะไปหาใหญ่กับปีไหม ไปทำไมไปเที่ยวกัน ปีไปเจออาหารกุ้งเดโน ตกลงกันเฮ้นะ นี่จะไปตอนไหน ไอ้เจ๋งรถหนักก็นัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเลย เผาแกเปรตได้เดี๋ยวเริ่มเที่ยวรถจั่ว เขาใช้รถร่อนตัวแล้วกันร่องวันลันที่ร่องวันลันที่ รถก็พอดี ยางเบน ไปนั่งตรงโน้นเถอะนะ ฉันอยากคุยกับผู้หญิงคนนี้ ได้แต่เกตอย่าลืมกับมันสัญญานะ ค่ะ ที่ รถด่วนขบวนสุดท้าย ได้ยินลงแล้วจะไง อยากได้น้องเกดคนดี ห้ามเกดเด้อน้องอามอย่างนี้ เกิดมาแต่ได้เกดคนดีพี่จะพา ไปเที่ยวหาดใหญ่ แต่พี่ไม่หลอกไม่รู้รถออกเจ้าแรกปาใด ลูกเปรตเลย